มาแล้วครับจากระยองนะครับสนทะเล สวัสดีครับ นี่มาแล้วครับโอ้โหต้นนี้สวยมาก สนทะเลนะครับสนทะเล จากระยองนะครับโอ้โหสุดยอด ใหญ่มากครับต้นนี้ โอ้สุดๆ สวยงามนะครับต้นนี้ เรียบร้อย
ของเราลงกี่ต้นนะลุงนาย16ป่ะ16ต้นครับ รวมที่ป้า
นี่ครับการรดน้ำนะครับ นี่ครับของค่ายระยองนะครับ ฉีดน้ำ เย็นสบาย วันนี้ระยองเอามา16ต้นนะครับ16ต้น
รวมที่คุณป้า
โอ้สวยมาก ต้นนี้สนทะเล
งั้นเดี๋ยวคุณป้ามาดูเองเลยก็ได้ครับผม
สนทะเลนะครับ นี่ครับมาดูสนต้นนี้ ของเฮียนะครับ โอ้โหต้นใหญ่มากนี่ครับ ของเฮียตูนนะครับดูต้นนี้ โอ้สวยมาก ต้นใหญ่จริงนะครับต้นนี้ โอ้อลังการนี่ยังไม่ซอยนะครับรอซอย เดี๋ยวซอยอีกที สุดนะครับต้นนี้ใหญ่มาก ไปนะครับอันนี้หมากนะครับจาก ระยอง โอ้สวยมากนี่เข้ามาอีกแล้ว นี่ครับมาอีกแล้ว โอ้ต้นนี้
ไม่ไปเดี๋ยวดอกร่วง ค่อยๆไป ได้นะตามมา
เสียดายดอกนะ ดอกจะร่วง นี่ครับ โอ้ ไปแล้วครับสวยงามมากต้นนี้ นี่ครับไม้จากระยอง สุด โอ้โหสวยงามมาก เรียงเรียบร้อย จะพามาชมบอนไซเกาะหินนะครับ หรือ Root Over Rock นะครับ ต้นนี้นะครับเป็นของสวนแมกไม้บอนไซนะครับ ผมแอบถามค่าตัวน้องนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ครึ่งแสนนะครับ ไม่ถึงครึ่งแสน ต้นนี้สวยมากนะครับ อายุก็น่าจะมี10 ปีขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่ากว่าจะทำราก กว่าจะสร้างจบนะครับ ต้นนี้ไม่ธรรมดานะครับ สวยจริงๆ เอกลักษณ์เขานี้คือเพมหน้านี้ใบเขาจิ๋วนะครับ แต่ว่าจะสร้างให้สวยงามอย่างนี้ได้ก็ต้องใช้ฝีมือเหมือนกันนะครับโอ้โหสวยมากนะครับ เป็นบอนไซเพมหน้าที่สวยจริงๆนะครับ ต้นนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ ไปชมได้สวยงาม ดูบอนไซจิ๋วครับ บอนไซจิ๋วจากระยองโอ้โหต้นนี้บอนไซโมกนะครับ สุดๆเลย ดูครับอยู่ใน liverwort นะครับ ใช้ liverwort นะครับ ไม่ได้ใช้มอสนะครับ นี่คือ liverwort นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นมอสนะครับ จะเป็นมอส นี่ liverwort สวยอีกแบบนะครับ สวยไปอีกแบบ บอนไซจิ๋ว มาชมความสวยงามของบอนไซตะโกนะครับ แต่ว่าเป็นตะโกหนูนะครับ ต้นนี้ดูครับการจัดกระถางโอ้โหสวยมากนะครับ มอสสวยมากจริงๆนะครับ การจัดกระถางนี่ครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือใบเขาจะเล็กนะครับ เล็กมากนะครับ ตะโกก็มีตะโกหนูก็มีหลายใบนะครับ มีหลายชนิดมาก ใบกลมแอปเปิลใบมะขามใบมะเกลือโอ้โหมีเยอะมากนะครับ ต้องมาศึกษาเอานะครับ นี่เอามาให้ชมนะครับ ต้นนี้ สวยจริงๆ ตะโกหนู มาดูบอนไซมะเฟืองต้นนี้นะครับ ไม่ใช่ของใครที่ไหนนะครับ ก็คือของเฮียไฮนั่นเองนะครับดูครับ ก็มีไม่กี่ต้นนะครับ ของเมืองไทยต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ใบของเขาก็เล็กมากนะครับ ของเฮียไฮนี่ต้องบอกว่าเล็กจริงนะครับ ทุกต้นเลย ทุกสายพันธุ์ด้วยซ้ำนะครับ นี่ต้นนี้เอามาให้ชมนะครับ บอนไซมะเฟืองนะครับ ก็ที่สวนแกก็มีหลายต้นนะครับ อีกต้นนี้เอามาโชว์ที่งานขอนแก่นนะครับ นี่หาดูยากนะครับบอนไซมะเฟือง สวยๆจะจบอันนี้มาจากเวียดนามนะครับโอ้สวยจริง ใบเล็กรอดูผลมันครับ สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาชมความสวยงามของบอนไซเข็มต้นนี้นะครับบอนไซเข็มก่อหินนะครับ ต้องบอกว่าบอนไซเข็มนี้ว่าสร้างยากแล้วนะครับ สร้างก่อหินนี้ น่าจะยากไปอีกเท่าตัวนะครับโอ้โหต้นนี้ใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นนะครับ นี่ที่งานขอนแก่นนะครับ ต้องบอกว่าถ้าออกดอกเต็มต้นนะครับ จะสวยมากนะครับ ต้นนี้ถ้าใครมีรูปที่ออกดอกต้นนี้นะครับ ออกดอกเต็มต้นก็ส่งมาให้ดูได้นะครับ เป็นบอนไซเข็มก่อหินที่สวยมากนะครับ ก็ใครมีก็ลองเอามาทำดูนะครับ บอนไซเข็มใครชอบแนวสายดอกนะครับ ถ้าออกดอกนี้สวยทุกต้นนะครับ เข็มลองหาเอามาทำกันดูครับ มาดูบอนไซเทียนทะเลต้นนี้นะครับ เป็นบอนไซเทียนทะเลที่ เหมือนเกาะหินนะครับ มันเข้าไปตามซอกหินนะครับ ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ ต้นนี้ดู เกาะหินน่าจะเป็นเหมือนหินปะการังนะครับ ใบสวยงามสมบูรณ์นะครับ ต้นนี้ไม่แน่ใจน่าจะมาจากระยองนะครับ สวยมากนี่ครับ สมบูรณ์ดีจริง ๆนะครับ ที่งานประกวดบอนไซขอนแก่นนะครับ ก็เลยถ่ายมาให้ชมนะครับ ไม้ต้นไหนที่ประกวดนี้ก็คือสวยทุกต้นนะครับส่วนจะติดรางวัลอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สวยมากบอนไซเทียนทะเล มาดูบอนไซสนทะเลต้นนี้นะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหสวยงามมากนะครับ เป็นของระยองนะครับ ต้นนี้ ฟูสวยจริงครับ เต็มฟอร์มมากนะครับ ว่าไม้ที่จะมาประกวดนี้ต้อง เด็ดจริง ๆ นะครับ ต้องเต็มฟอร์มนะครับ ใบฟูสวยนะครับ ดูนี่การรดน้ำตอนอยู่ในสนามนะครับ ต้องใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับ ทุกรายละเอียดเลยนะครับ ก็ระยองก็กวาดรางวัลไปเพียบเลยนะครับ อย่างต้นนี้นี่ครับโอ้โหได้ยอดเยี่ยมนะครับ Best in Show ด้วยนะครับต้นนี้ สุดยอด สวยมากฟูใหญ่นะครับ ก็ไปหลายสนามแล้วนะครับ ก็ประสบความสำเร็จที่ สนามขอนแก่นนะครับ ต้นนี้ สวยมากบอนไซสนทะเลนะครับ ต้นอื่นๆก็สวยไม่แพ้กันนะครับ ของระยอง ก็ เป็น อะไรที่สวยงามนะครับ บอนไซที่นี่ นะครับ สร้างได้ทุกสายพันธุ์นะครับ สวยงามมาก มาดูความมหัศจรรย์ของบอนไซต้นนี้นะครับ อยู่ในกระถางที่บางมากนะครับ บางมากๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าอายุสร้างก็ 20 กว่าปีนะครับโอ้โหแล้วอยู่ยงคงกระพันแบบนี้นะครับ มีความรู้ต้องมีความรู้นะครับ ถึงจะให้ไม้แข็งแรงสมบูรณ์ขนาดนี้ได้นะครับ สร้างบอนไซว่ายากแล้วนะครับ ดูแลให้สวยงามตลอดนี้ก็ยากไปอีกนะครับ นี่โดยเฉพาะอยู่ในกระถางบางๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ดอกนี้เต็มเลยนะครับ นี่จากระยองนะครับต้นนี้ได้รางวัลชนะเลิศด้วยนะครับ สุดยอด สวยมากต้นนี้ดอกเต็มต้นเลยนะครับ บอนไซโมก มาดูบอนไซเพมหน้าก่อหินต้นนี้ครับโอ้โหรากนึกว่าหนวดปลาหมึกนะครับ นี่ครับ เหมือนไม้ที่อยู่บนหน้าผานะครับ ที่เกาะอยู่บนหน้าผาแล้วรากเขาก็ย้อยลงมานะครับ เป็นการสร้างแบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับ นี่การทำบอนไซนะครับ ต้นนี้เป็นเพมหน้าไต้หวันนะครับ เพมหน้าไต้หวันนี่ใบเล็กละเอียดมากนะครับ สวยงามนะครับต้นนี้เป็นไซส์ไม่ใหญ่เลยนะครับ เป็นไซส์ คนเดียวยกสบายเลยนะครับ สวยมากนะครับ เพมหน้าไต้หวันนี้ถ้าทำสวยๆก็โอ้โหสุดยอดนะครับ ต้องบอกว่าต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่สวยงามอีกเช่นกันนะครับ เอามาให้ชม